สวัสดีครับ ทุกท่านครับ กินก๋วยเตี๋ยวร้านประจำ หนาวๆมานั่งตากแดดกันสักหน่อยครับ ร้านตาตุ้ยนะครับ ร้านตาตุ้ยที่เนี่ยครับบ้านหัวหน้าครับ ร้านประจำหมู่บ้านหัวหน้าครับ มีหมูแดง ลูกชิ้นครับ แต่แกงคืออะไรอันแบบ เราสั่งคนละเส้นต้องสิดิ เนาะ เอาลวกเล่นเนาะ
ไปเสียเหลืองเลย เสียสิ
ติดตักตุ้ย เขาสอเลยเดี๋ยววัวเขาก็งวงเงี้ยงวงเงี้ยขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ต้นมันเย็นเลย
ใครได้เยอะถ้วยแล้วเนี่ยหลายถ้วยไป
เจ็ดแปดถ้วย คือส่งมาดีอยู่
มันนี้ส้มมาดีวะพวกเหนียวคือว่าเนี่ย
มันจะดีมันจะดีตลอดวะ
มันสิมันแน่นเนี่ยเขาอยากโซนหอนเด้เห็นปะ อากาศเริ่มหนาวแล้วเพื่อนๆสิบองศาครับจังหวัดขอนแก่นครับ บ้าน บ้านผมนี่แหละ หมูแดงครับก๋วยเตี๋ยวหมูแดงนะร้านนี้ เมื่อวานนี้ก็กินครับวัน
ตอนใส่ถุงกระบะ
ไปถุงกระบาดวัน กินมัดมือไปวัน ต้นหอมซอย ต้นหอมกับปลาคีนวัน นะครับ พริกป่นครับ
ตัว
เอ้ยถั่วป่นครับบอกผิดครับเพื่อน แคบหมูลั่นๆนะ มาชิมตอนหนึ่งนะ ฟังเสียงดู ตอนเดียวตอนเดียว เดี๋ยวชิมเบิ่งฟังเสียงเลยเพื่อน อืม กรอบมาก ปรุงกันนะปรุงกัน ร้านตาตุ้ยครับ มาปรุงรสกันต่อนะ ซอสพริก ผมไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะครับ ใส่ซอสพริกแทนครับ น้ำตาลทราย พริก <coughs> พริกป่นครับ น้ำปลานิดหน่อย พริกดอง นี่ครับเราไปกินกันเลย สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเดิมนะครับเพื่อนๆตาตุ้ยครับ ร้านตาตุ้ย บะหมี่แห้งครับ โอ้ควันขโมงเลย ก่อนทานเราต้องคนให้มันเข้ากันก่อนนะ มีน้ำซุปพร้อมนะครับ อืมนวดได้เสาเลย อืม สุดยอด อร่อยมาก บะหมี่แห้งครับ แซ่บมาก บรรยากาศหนาวๆต้องสดร้อนๆเถอะ โอ้ขอยืนเอาน้ำมัน อืม ปากเลยครับ สุดยอดมาก หัวไชเท้าครับ เออ อร่อยมาก อืม อ่า สุดยอดเลยดีว่ะ แซ่บมากเพื่อนๆ มักก็ลืมกดติดตามมาได้นะครับเพื่อนๆ แซ่บดี อร่อยครับ หมดแล้วนะ แซ่บมากครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง bestav นะครับ